น้องชายสวัสดีครับ
เดี๋ยว
แนะนำตัวหน่อยครับ
จะลำมันใจครับ
ฉลามมาแล้วโอ้โหไม่ได้ชกกี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือนกว่า
2 เดือนเองเหรอเราชกล่าสุดที่ไหนครับ
ต่อสมุย
เกาะสมุยอ๋อไปต่อยที่ใต้มาต่อยใครอ่ะ
เพชรสุขุมวิท
เพชรสุขุมวิทวันนั้นผลงานเป็นไง
ชนะครับ
ชนะมาชนะคะแนน
กับ
นะครับวันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
131ครับ
131 ส่วนวันนี้
ครับ 134ครับ
134วันนี้ปล่อยขึ้นมาหรือยังไงหรือมันโตขึ้น
ปล่อยมา
ปล่อยมานะครับเจอกับ
ต่อยเวทเขา
ครับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยว
ครับ
น้องเขามีโอกาสลุ้นยอดมวยด้วยหลังๆ5ยกเขาก็ไม่แพ้ใครเลย
ครับ
นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคย
แล้วฉลามได้ดูน้องฟลุกเขาต่อยบ้างไหม
เห็นอยู่ครับ
เขามีอะไรที่
เปิดดูช่องทูฟยู
เขามีอะไรที่น่ากลัวบ้าง
ก็มีลูกแบบเพราะว่า
ครับ
ลูกก้านคอเขาเก่งนะรุ่นยอดมวย
ลูกทีเด็ดเลยนะการคอเขามีส่งมีศอกอะไรด้วย
ครับ
นะครับฉลามชนะมากี่ไฟแล้วติดติดกันเลยเนี่ยหลังๆเนี่ย
7 ไฟครับ
7ไฟ
ครับ
แต่ว่าเราชกเว้น
แต่มันไม่ต่อเนื่อง
เอาไม่ต่อเนื่อง7ไฟชนะใครบ้างเอาหลังๆที่เท่าที่จำได้จำชื่อมวยที่ชนะได้
ชนะ มงคลชัยชนะช่อฟ้าชนะวิวชนะอีที
ครับ
ชนะเพชรซ้อน ชนะ เพชรวงมิตร
โอ้โหแต่ว่า7คนนี่ดูเลิกไป 3-4 คนแล้วนะ <laughs> ที่เราชนะเนี่ย
ครับ
นะเลิกไปหลายคนแล้วและการเตรียมตัวน้องชายเป็นไง
ต่อยเสร็จล่าสุดก็
ครับ
พักแล้วก็ฟิตซ้อมต่อ
เข้าค่ายซ้อมเลยนะครับปั้มกับใครบ้างในค่ายพรัญชัย
ยก
ครับ
จอมแล้วพวก ที่จมูกทองแกเลิกอะไรแกแวะมาเที่ยวมาช่วยซ้อม
ก็คนใต้เหมือนกัน
ครับ
นะครับไฟนี้ซ้อมอยู่พรัญชัยแล้วมาเก็บตัวสิงห์มาวินไหมหรือยังไง
มาลดน้ำหนัก
ทำน้ำหนักสิงห์มาวิน
ครับ
นะครับวันนี้อยากจะให้แฟนมวยจับตาดูอาวุธอะไรของฉลาม
ก็ ผมก็ต้องเตรียมไปทุกลูกอ่ะ
ครับ
ก็สกัด ยอดมวยเขา
เขาก็หวังจะเป็นยอดมวยแต่เราก็หวังจะสกัดเขาเหมือนกัน
ครับ
โกเด้ว่าไงบ้างก่อนชก
ก็ บอกว่าเอาชัยชนะกับค่ายได้
ครับ
ก็มีอัดฉีดอะไรมีแน่นอนครับ
ขั้นต่ำนี่50,000 100,000มีอยู่แล้วเนอะนะครับปีนี้ฉลามอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 27ครับ
จากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ฉลามเท่าไหร่
62 63ได้ครับ
ครับฉลามฝาก FC ฝากแฟนคลับของเราหน่อยครับ
ก็ ฝาก FC ฉลามและ FC ค่ายพรัญชัยแล้วก็ชาวลุงรุ่ง เจ้าใต้นครศรีธรรมราชนะครับผมจะเอาชัยชนะจากฝาจีนกับถุงส่งให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับฉลามครับโชคดีครับ